น้องยิ้มหวานให้ดูหน่อย นี่ครับน้องยิ้มหวาน น้องไปเอาโฟลินให้ดูหน่อย น้อง
เราไปหยิบตุ๊กตา
ไปเอาโฟลินมาหน่อย
สีน้ำตาล
โฟลินครับ ไว้ตุ๊กตาตัวใหญ่ใครซื้อให้อ่ะ ตุ๊กตาตัวใหญ่ใครซื้อให้อ่ะ อ้าวแล้วรูมน้องไว้ไหนล่ะ
เสื้อมันสกปรกเดี๋ยวให้แม่บ้านเอาไปซักให้ค่ะ
เสื้อตุ๊กตาสกปรกครับทุกคน น้องทำไรอยู่อ่ะ
เล่นเกมอยู่กับแพรว
นี่ครับน้องเล่นเกมอยู่ นั่นไง <coughs> น้องเล่นเกมอยู่นะครับ นี่ครับเปทัวครับเปทัว เอาเพลงอะไรเดี๋ยวเปิดให้ฟัง เอาเพลงอะไร